สวัสดีค่ะ ท่านข่าวเด่นอัปเดตข่าวดีกับ PEA News กับดิฉันปัจจรีสนสินพงค์ค่ะ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ PEA ได้ดำเนินโครงการเซฟไทยมาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งปีนี้มุ่งส่งเสริมการเรียนรู้ในด้านไฟฟ้าให้แก่เด็กและเยาวชน ผ่านสนามเด็กเล่น PEA The Power Playground ซึ่งจัดสร้างขึ้นบริเวณสวนสาธารณะ เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวหาดบางแสนล่างจังหวัดชลบุรี และได้มีการส่งมอบพื้นที่สนามเด็กเล่นแห่งนี้อย่างเป็นทางการแล้วค่ะ
สนามเด็กเล่น PEA The Power Playground จัดสร้างขึ้นเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ด้านการใช้ไฟฟ้า ผ่านการเล่นในคอนเซปต์สนุกเล่นสนุกคิดสนุกใช้ไฟฟ้าแบบ safe safe ซึ่งอยู่ภายใต้โครงการรณรงค์การใช้ไฟฟ้าอย่างปลอดภัยและประหยัด หรือเซฟไทย ที่ PEA มุ่งเน้นการรณรงค์ให้ประชาชนได้รับรู้ และเกิดพฤติกรรมในการใช้ไฟฟ้าอย่างปลอดภัยและประหยัด โดยเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมานายพนุมาตรลิ้มสุวรรณ รองผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ได้เป็นประธานในพิธีส่งมอบสนามเด็กเล่นดังกล่าว ให้แก่เทศบาลเมืองแสนสุข มีนายไพศาลศรีนาคล้วน ปลัดเทศบาล ปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีเมืองแสนสุขเป็นผู้รับมอบ ณ สวนสาธารณะเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว หาดบางแสนล่างจังหวัดชลบุรี
ที่อย่างนี้ถ้าเราทำก็จะทำให้เด็กๆเยาวชนเนี่ยจะได้มีโอกาสได้มาเล่นออกกำลังกาย แล้วก็จะได้เรียนรู้ นะครับเรื่องของการใช้ไฟฟ้านะครับว่าจะทำทำอย่างไร ถ้าจะใช้ไฟฟ้าให้ประหยัดต้องทำอย่างไร หรือจะใช้ไฟฟ้าอย่างไรให้ปลอดภัยผ่านการสร้างฐานการเล่นต่างๆเนี่ยนะครับที่จะสอดแทรกเรื่องของความรู้ต่างๆเข้าไปนะครับ เป็นการว่าจะทำให้เด็กได้ทั้งเรื่องของสุขภาพ แล้วได้เรื่องของความรู้ เพราะเรื่องของความปลอดภัยในการใช้ไฟฟ้าเป็นเรื่องที่เราจะต้องปลูกฝังให้อยู่ในจิตใจของ คนไทยเราให้เยอะมากที่สุดนะครับ หลังจากที่เราสร้าง PEA The Power Playground แล้ว สถานที่แห่งนี้ก็จะเป็นจุดเช็คอินอีกจุดหนึ่งของหาดบางแสน เพราะว่าบางแสนแต่ก่อนก็คือคนมองว่าจะมาท่องแค่ได้เล่นน้ำทะเล แต่มองว่าหลังจากที่เราสร้างสนามเด็กเล่นนี้ก็สนามเด็กเล่นนี้ก็จะเป็นสนามเด็กเล่นแห่งเดียวในประเทศไทย ที่มีฐานการเรียนรู้ต่างๆนะครับ แล้วก็มีสีสันที่สวยงาม ก็คิดว่าจะเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวก็จะพาเด็กๆเนี่ยมาเล่นออกกำลังกาย แล้วก็จะได้เป็นจุดที่เด็กๆได้เรียนรู้ มีความรู้เข้ามาด้วยนะครับ
บนพื้นที่ประมาณ สี่ร้อย ตารางเมตรของ PEA The Power Playground มีการสอดแทรกเนื้อหาด้านการใช้ไฟฟ้า ผ่านฐานการเรียนรู้และเครื่องเล่นต่างๆ ที่มีสีสันสดใส ซึ่งโครงการนี้จะทำให้เยาวชนคนรุ่นใหม่และประชาชนได้มีความใกล้ชิดกับ PEA และเห็นความสำคัญในการใช้ไฟฟ้าอย่างปลอดภัยและประหยัดมากยิ่งขึ้น
สนามเด็กเล่นที่ PEA ได้ส่งมอบให้กับเทศบาลเมืองแสนสุข ไม่เพียงแต่สร้างการรับรู้ ยังมุ่งให้เกิดการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ไฟฟ้าอย่างปลอดภัยและประหยัด ส่งเสริมการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ และยังส่งเสริมสุขภาพที่ดี ให้แก่เด็กและเยาวชนไทย ได้เติบโตอย่างมีคุณภาพเป็นอนาคตของชาติต่อไปด้วยค่ะ ติดตามทุกความเคลื่อนไหวและอัปเดตข่าวดีได้ใหม่ทาง PEA News ค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันปาจารีสนสินพงศ์ขอขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ